พี่น้อง ผ่าบักทุเรียนให้เพิ่นเบิ่งกันเด้อมื้อนี้ ลูกนี้ 3 โล 3 โลเท่าไหร่นะ 3 โล 6 มีดกัน โอ้ นี่ 3 โล 6 เลยพี่น้อง ได้ครึ่งครึ่งอ่ะ ได้ครึ่งครึ่ง เดี๋ยวจะให้เบิ่ง อันที่ผ่าแล้ว อันนี้ นี่ ที่ผ่าแล้วเด้อ นี่ เป็นแบบนี้อีกแล้วนะทุกคน อันนี้พูนี้แข็ง แต่ว่าตรงนี้นิ่มสุกแล้วนะ นี่ ตรงนี้สุกแล้วนี่ ตรงนี้มันจะสุก ใกล้ๆเม็ดมันเนี่ย ใกล้ๆนี้มันจะสุก แต่ว่าข้างบนเนี่ยมันจะแข็ง กดไม่ลง แต่ตรงนี้นิ่มแล้ว <laughs> เละแล้วนี่ทุกคน เละแล้วนะ โอ้ย จะไม่ยาก แต่อันนี้น่าจะโอเค อันนี้ไว้แล้ว กรีดไว้แล้ว เดี๋ยวจะปอกให้ดูนะทุกคน โอ้ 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 อันนี้ก็เหมือนกันพี่น้อง สวยงาม สวยงามอยู่แต่ว่าแข็งเลยพี่น้อง แต่ว่ามองเฮาเจาะเบิ่งมันนิ่ม เนี่ย ได้สองพู โอ้ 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 อันนี้อีกอันหนึ่งเด้อพี่น้อง ปาดไปแล้ว ปาดแล้วสิมาแกะให้เบิ่งซื่อ เฉือนไว้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งไปนำกันจ้า สวยๆ งามๆ จ้ะ โอ้ เหี่ย เออ เออ หลุด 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 แล้วพี่น้อง ได้สามพู โอเค โอเคจ้า สามพูแบบลุ้นแบบสุก ทั้งสุกทั้งดิบ ทั้งสุกทั้งดิบเด้อนี่ นี่ นี่ อันนี้สุกเละ อันนี้แข็ง อันนี้ก็ยังไม่สุกมาก กำลังกินนั่นแหละ นี่กำลังกิน เดี๋ยวผ่าให้ดู ผ่าให้ดูก่อน เนื้อไก่ฉีก ทุกคน โอเคอยู่ แต่ช้ำอ่ะทุกคนนี่ ช้ำ ช้ำ มันก็เป็นแบบนี้วะ เสียเที่ยวอีกแล้ว